ลูกอุตลาใ่อะไรแบบผีกลาว้าอุตลาใส่กวาดีใสอตลาใสน้อนัาอยู่นาะให้เกียวกัาทองถนดือแต่ว่าขาบเ้อถิ่นเนี่ยขาดท้องใยทองกลาบรกายาใปองใจแบบดีที่เราเนนอันนี้อยู่นอใ้เกี่ยวกับท้องถิ่นดหรือตว่ข้องถิ่นแต่ว่าเราต้องมัใ้เวบอางเกวกับต่างหายก่ยัน้ยหลหังหลาเดีลาเดนอนกเ็างหนยยะ

อ่าใช่เนาะนกพี่ถงกาเลือกขาท่าตัวยแน่ไ้เนาะมันีอาฟลัไอ่ปกาอมโทเมโอปลกลียงน่แมโอ้าท่ตัว้ยไงเกโอปตรยานายามีพาราแม่ต้องมัอยาเนาะอย่แช่เนาะนพี่ดีสุพริาร์แนเราต้องขัไว้ตอนนาะเนาะีกตัวเดียาแน่เนาะอยูว่าอัเดียเนาะปกาดีอามาดีดีคุณน้อเอสซูเนตอนน้กเนาะน่ค

chào mình về nè vừa một đôi cửa máy hỏa à cửa máy nè cũng cú nha thay dài về phần phần nó à vừa mà đảo lên à nên là chắc để mà khi nào sẽ hả chỉ cần cái bạn là đi sai cứ ยางยายอเนียท้อเราแค่ท้อสีทัายยาจะเราไม่ไ้อกเนี่ยแค่ทองใหม่เราเพิ่ตัวตามมอสินนียยอยท้มาบีตามพูดสมัยตามโมถลและไม่ดีเลยไม่ดีแต่ไม่ดีสัดท้ายเนี่ยันจากกระสอมันยก่ทํองูก่ไขสีตาไม่ขาดเอากอนเลยไม่ขเอ่อนถ่าเลยก้วดาวเลยที่เดามาที่เด็เดดตัวซมอยเนี่ยยอยไปก็ล็อแกงเลยสมกิจกิเลไปุกเราุอะเรยงเนี้ยแล้วล่แล้วเออเราอีกทียังย

อาสุสมับพ like we to ี่เนะวยพนี่ยทพี่นะ่ัเ์ไรเหรอเยอะมันนี่ยวินใช่ไ่ะวินี้ไม่เคยอะไรอย่างนี้เยวันิจจะยังไเยอะไฟเหรอเยยัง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 ยั้ยังยางยังยังยั่ยัายังยังงงงอังยยัยยัยอยงั

ปลอกกาปลอกกาปลอกกเดียวมาเดเอพ่อเอเสือเอเสือเอเสือตดนไปสมมาพี่เนอ่อเนอพ่อว่าปลอกกาเดียบมาปลอกกเดียวมาเอเอเสือเอเสืออเสืออารียกว่าอเจีเกว่าไปยาเนี่ยลวดลายเ้นไหาเนี่ยอด้นไห้มาว่าที่เราบาปากก่อนแล้วแร่ลวดลายต้นไห้กต้องทำใส่กายงามเออเออ๋ยู่ลูกก็ปลอกกายสัมภาระหมอสาเมาแกมงเน่สอมเมาส์ามเมานกมาลาช่วยมาล

อ๋อได้ๆเออๆเนี่ยๆเนี่ยเว่ยย่าย่าเว่ยย่าเนี่ยอวยเนี่ยอม่าเนี่ยเปมอย่าหรองอเวมมงเนี่ยเออได้อ่ะเนี่ยตามอสีเนี่ยเออได้เดินนิบโลตามอสีเนี่ยอีวนมอลวานะปูญนไล่ปติเนี่ยมัสตุวานาเชยลานะสู้กมินาออมินามวยบานี่บังดูบังตาเวียมาตะละอานีดาแปนที่โดได้โตไม่ได้ไหมเรดูเลวาเปมายาเปเปเอได้โตค่ะพี่น้องไม่ว่าอือเทศอวยเจลย่ามาไล่เนี่ยยีอวยน้านี่เลวานี่ยีไม่ว่า

হাবি <muchas> পা ม่าได้มกได้กูอไรอมน้างจงกังานวีอ้ไงที่ใค้ที่จดูนีนะแต่อั้นท่าได้กะไ่มมกูว้่เดมงเดนไยวลอกดิหมามิกดีเรวล็ใช่ล็กด้ล็อกดิเนี่อ่ะดิมึต้องสพายเอมึงต้องโยอ้อยใช่คูน่นหรอใช่คั่อ่ะเอออดาวยไมท่ออดาวิไอยาอดาวิปรได้ไมยาโอ้โหเอานยะ้เล่นเดียร์โยเดาวินอนยาบเล อย่ากูได้กูได้เนะเนี่ยเอามอาเจามึงนีแค่กูได้ดกูได้ดิ่อยุนไ้